ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เพราะว่าอะไร
อ่ะถ้างั้นเราเริ่มเลยดีไหมคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
อยากได้เลย ส่งเออส่งมาอะไร
รู้จักรู้จักพี่ๆนักข่าวแล้วใช่ไหม
คราวที่แล้วพี่บอกว่าไม่รู้จัก
แนะนำตัวเลย
เมื่อคราวที่แล้วเธอบอกว่าไม่รู้จัก
พี่หนุ่ม
ทำหน้ามาใหม่ตัดผมใหม่จำไม่ได้หรอกในละครในละคร
อุ้ยคนนี้มา
ปลอมตัว
ถ้าอยากให้เป็นพิธีกรเนี่ยเป็นให้
เออ
วันนี้วันนี้วันนี้เราเอาแบบว่าเบาๆ
ตีแล้วเบาแต่ว่าแรงข่าวจะเบาไหมล่ะ
แรงข่าว
แต่ข่าวคือใคร
นี่
ไม่เราคุยกันแล้ว
อ๋อ ตามบีฟตามบีฟ
ผมไม่แรงข่าวหรอ ผมยังไม่รู้เรื่องเลยเลย
อ่ะเริ่มเลยค่ะอ่ะอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตอ่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับ William Est WE Magnetic Fancon วันแรกนะครับผม Day one นะครับก็มาถึงสักทีวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยไม่ใช่แค่แบบกลุ่มแฟนคลับแต่ก็เป็นแบบพวกเราเองเหมือนกันนะครับผมก็เอ่อดีใจครับที่ ถึงวันนี้แล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ก็ฝึกซ้อมเพลงหนักมากๆเพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ย list เพลงมาอย่างดีมากๆเพราะเราชอบทุกเพลงที่เราอยู่ใน fan con ครั้งเนี้ยเราชอบหมดเลยแล้วก็มันถึงวันที่แบบว่าวันนี้จะได้ปลดปล่อยสักทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็เออมีหลาย ๆ แนวครับมีหลาย ๆ แนว
เรียกว่าครบรสกลมกล่อมแล้วกัน
ใช่
จากการเลือก line up เพลงนี้ใครเป็นคนเลือก
จริง ๆ ก็ช่วยกันครับเหมือนเราจะ list มาก่อนว่าแบบภาพรวมเราอยากได้เป็นประมาณไหนเราอยากใส่เพลงอะไรลงไปบ้างแล้วเราก็มาดูกันว่าเราจับลงอะไรลงไปใน part ไหนแล้วมันจะรู้สึกว่ามัน flow มากที่สุด
ใช่
จริงๆเราสองคนต้องคุยกันยังไงบ้างเพราะแต่ละคนชอบคนละแนว
อยาก
จริง ๆ ดูเหมือนคนละแนวความชอบคนละสไตล์แต่ว่าพอมาถึงเรื่องเพลงเราชอบเพลงที่ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยในผมจะนั่งรถพีเอสบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาแบบเชื่อม ไม่ก็เราก็เปิดบลูทูธ
ประหยัดน้ำมัน
เราเล่าไงเราเล่าเออเราเล่าไงก็เออ
ใช่ แล้วพอพอเราเปิดเราเปิดบลูทูธอย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงที่แบบว่าอยู่ในเอ่อ
ครับ
playlist เราอย่างเงี้ยมันดันตรงกันแล้วแบบฟังเพลงแบบพีเอสรู้จักแต่ว่าไม่รู้ชื่อเพลงเงี้ยก็เอามาอยู่ใน fan con ครั้งนี้ครั้งนี้
ครับ
มันมีเพลงไหนเป็นเพลงพิเศษที่เราอยากให้เขาร้องบ้างไหม
อ่านี่มาแบบเงียบๆมีแน่นอนมีแน่นอน
เห็นไหมเขาบอกแล้วพี่นุ้ยบอกแล้วไงนี่เราก็เออเต็มที่
มันก็ต้องมันก็ต้องมีอยู่แล้วแบบเพลงที่แบบว่าคนคนคนอื่นอาจจะคิดแบบมีเพลงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้อะไรเงี้ย
ก็แฟนๆก็เดากันไปต่างๆนานาครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็แบบอะไรที่เขาเราอยู่รู้อยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะเอามาใส่เท่าไหร่
อยากรู้
เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
อ่ะจริงๆวิลเลียมมีเพลงอยากให้เขาร้องบ้างไหมที่เราเลือกมา
มีคือเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังเพลงที่แบบจาก original ใช่ไหมเรารู้สึกว่าถ้าเพลงเนี้ย ผมกับพีเอสร้องด้วยกันอ่ะมันน่าจะเป็นอีก color หนึ่งแล้วก็แบบคงจะไม่ไม่ค่อยได้ยินจากที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ยินแล้ว
เออ
ไม่เราบอกเขายังไงอ่ะ
ว่าแบบเราอยากให้เขาร้องเพลงนี้กับเรา
ก็ตอนนั้นเหมือนก็นั่งรถแหละครับ แบบเดิมเลยแล้วก็นั่งรถแล้วก็เปิดเพลงเพลงมัน run มาอะไรเงี้ยบอกบอกเบสว่าเออเพลงเนี้ยเอาเข้า fan con ไหม เพราะรู้สึกว่าชอบแล้วชอบเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคอนเซ็ปต์ก็เท่ดีแล้วก็เลยเห็นภาพเหมือนกันแล้วก็ตกลงปองใจ
ตรงใจ
ตกลงปองใจ
ตกลงใจเลยเหรอ ตกลงใจเลยเหรอ
ใจตรงกันหรือตกลงตรงใจ
ไม่น้อง น้องภาษาไทยไม่แข็งแรง
ใจตรงกันแต่อย่างภาษาอังกฤษก็ได้นะพี่ก็ไม่รู้
ใจ ใจตรงกันว่าจะเอาเพลงนี้
ชอบเหมือนเขาเหรอคะ ชอบเหมือนกันเหรอ
ก็ไม่ต่างกันเยอะ แต่ว่ามันก็จะมีบางเพลงที่เราอ่ะฟังกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบบเรามีโอกาสเราจะเอามาใช้แน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถึงเวลาแล้ว
ใช่
ไม่ไม่ต่างกันเยอะถ้าเกิดเขา high note เราปีนตามเขาทันไหมเอส
อะไรนะครับ
ไม่ต่างกันเยอะเวลาถ้าเกิดเขา high note เราตามเขาทันไหม
ถ้าข้อไหนเป็น bridge สูงมากก็โซโล่ไปเลยครับ
ไม่แปลว่าคุณไม่แปลว่าไม่เคยดู
หมายถึงเอโซโล่ไปเลยเหรอ
ไม่เคยดู แอล แอล
ยังไง
วันนี้มีไหม
วันนี้มีไหมแบบ
วันนี้มีไหม
แอล แอลมีไหม
เขาเขาประสานเสียงผมขึ้นไปข้างบนนะครับ บอกไปเลยว่า
ก็มีเขาช่วยนี่แหละ
ก็เรียกไปด้วยกัน
ใช
ซึ่งวัน่นั้นวันนี้มีไหมก็ต้องรอดูเพราะอีกนิดเดียวเอง
อยาก อยากรู้เทคนิคที่เขาช่วยช่วยยังไง
หาช่องหาช่อง
เขาชอบ
หาช่อง
มีหลายช่องครับ
อ่าอ่าแล้วอย่างเอสเราอยากเห็นวิลเลียมในโชว์ยังไงมีจะบอกว่าเราอยากเห็น เออน้องโชว์แบบนี้
จริงๆเขาโชว์อะไรผมก็ชอบหมดแหละ
แกล้งๆก็รู้ว่าอยากให้
ไม่ไม่มีที่ที่เอชอบแล้วอยากให้วิลเลียมทำมั้งเหรอ
จริงๆเขาทำมาหลายสไตล์แล้วผมรู้สึกว่าแค่เป็นอะไรใหม่ๆเราก็อยากดูหมดแหละอืมเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆไม่ว่าเพลงจะเป็นสไตล์ไหนอะมันก็เข้า
อ่า
อืมซึ่งจริงๆแล้วความชอบของเขาก็คือจะเป็นพวกแบบเพลงแบบ ยุคแบบ Gen Y อะไรอย่างเงี้ยยุคแบบ เก่าๆหน่อยซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ผมชอบเหมือนกัน
ทำไมเก่าๆมาฝั่งนู้นนะ
ของเรา
เขาร้อง
แล้วใน นี่ เห็นได้เหรอ
แล้วไม่มี
และใน part ของแต่ละคน part เดี่ยวล่ะ
มีไหมมี part เดี่ยวไหม
part เดี่ยว
part เดี่ยว
มีมี part เดี่ยวแน่นอน
part เดี่ยวมีอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ ก็เป็นเพลงที่เอ่อคิดว่าแสดงความเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็อยากจะทำอะไรมากที่สุดก็จะออกมาในเพลงโชว์เดี่ยวนั่นเองใช่ครับ
ไม่แต่จะเป็นแบบล็อกไหมอ่ะเพราะว่าแบบ
ที่ผ่านมาเราค่อนข้างเป็นร็อก
เออ วิลเลียมจะเห็น
อาจจะโหนตัวมาก็ได้ต้องรอดูอะไรเงี้ยอาจจะปีนมาตั้งแต่แบบ main stage ไป mini stage อะไรเงี้ย
แล้วเป็นคนไทย
หรืออาจจะเป็นสไปเดอร์แมนไต่กำแพงออกมาก็ได้
เป็นแนวเพลงล็อกหรือเปล่า
เป็นคนไทยไงเป็นคนไทย เออ
ต้องรอติดตาม
เอออ่ะเราติดตามค่ะ
อาจจะเป็นเพลงร็อกไหมอ่ะก็ต้องรอติดตาม
อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นอีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ใช่
อ่ะนอกจากเอสแล้วต้องตอบโชว์เดี่ยวของเรา
ใช่ อะไรนะครับ ก็อีกแป๊บหนึ่งก็ได้เห็นแล้ว
เออ
งั้นพี่ถามอย่างนี้
มันต้องเป็นลูกทุ่งแน่เลยเพราะดูจากชุดแล้วมันจะต้องแบบ
อ่า
คือถ้าคือถ้าอยากรู้อ่ะก็ต้องซื้อบัตร live streaming มาดู เพราะว่าตอนนี้
จบแล้ว
เรายังขายบัตร live streaming อยู่
เออ
ไม่เพราะว่าแบบพอเห็นภาพเอก็นึกแบบติดแกรมหรือเปล่าเมื่อคราวที่แล้วก็ทำไว้ไง
ผมติดแกรมหรอ
ถามข้างๆไม่ต้องถามเรา
อ่ะ ถามไป
อะไรหรอ
อะไรอะ
ติดแกรมไหม
ติดแกรมไหม
ที่ติดแกรมหรอ
ใช่
โห ง่ายๆเลยติดแกรมที่ผมติดดิน
อ๋อ ชัดเจนเนาะคนละ character จริงๆโชว์พีเอสเป็นยังไงบ้างของพีเอสนะที่เราดีไซน์
จริงๆผมอะตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่เคยทำโชว์ที่แบบจริงจังหรือว่าแบบอะอย่างขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไกลตัว แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแบบพยายามมาก เพราะว่าแบบอย่างแบบรับท่าเต้นหนึ่งแปดเนี่ยผมก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นแล้วอะเออซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคมันก็จะเป็นการที่เหมือนให้ให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆ
อ่า
ที่ผมไม่เคยทำแล้วกัน
อืมแต่ step ที่เรา
ใช่แต่ก็ผสมความเป็นตัวเองลงไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะแต่ step ที่เราออกมาจากห้องที่เราเต้นคู่กันเราอุ้ย step เราได้นะแขนขาไปด้วยกัน
อะไร
อะไรนะครับ
ที่ออกมาเต้น
อ๋อ
อันนั้น เอ อันนั้นอันนั้น
เออ
เอ ไอ เอ ไอ จริงๆอ่ะคือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็เอา เอ ไอ ไปทำให้มันแบบขยับอะไรเงี้ย
มีมี
เชื่อไหม
มี เอ ไอ บนเวทีไหม
ไอบนเวทีเหรอ
มีอะไรจริงบ้าง
โลกนี้คือเค้ก เราตอนเรียนจริงไหมตอนนี้หรือ
อ่ะอ่ะงั้นพี่ถามเรื่องแขกรับเชิญ
ไปด้วย
เอาคนคนเอาคนเอาใครมาคนเอาคุณอยากให้เขาเชิญอะไรแขกรับเชิญเนี่ย
บายบายบายก่อนบายเนี่ย live streaming เตรียมกดเพิ่มบายก่อนว่าคนที่มาเขา
มันเป็นเซอร์ไพรส์
คือ เอาจริงมันก็เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าบอกเลยก็ได้ ก็ต่างคนต่างเชิญกันมาหมายถึงว่า
อ๋อดิวกันมาเองเหรอ
ผมก็เชิญวิลเลียมมา
อ่า
วิลเลียมก็เชิญ
เพราะว่าไปบอกทำไมเนี่ย ผมก็เชิญเยสมาเหมือนกัน
อ่า
ทำไม
ก็เพราะว่าเขาอยากให้เราเชิญคนที่เราอยากให้มา เราก็คิดถึงใครไม่ออกแล้ว
ก็เลยเชิญวิลเลียม
ใช่
วิลเลียมก็เลยเชิญเนส
ใช่
ก็เลยคอนเสิร์ตที่มีอยู่สองคน
ใช่
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
ไม่ มันยังบอกไม่ได้ไงก็ยังบอกไม่ได้
ไม่มันถึงเป็นคำว่าวี
ไม่ไม่พี่ถามว่าใน part ของเต้นน่ะเราสองคน skill เป็นยังไงบ้างจาก แอล แอล ที่แล้วจนวันเนี้ย
อุ้ยเยอะกว่าเดิมเยอะ
อ่าคาดหวังคาดหวัง สื่อมวลชนจับตามอง
ไม่อันนี้พูดจริงเพราะว่าคือ คือ แอล แอล เนี่ยจนตอนเนี้ยรักกระเป๋าสักพัก
อืม
แล้วช่วงเวลานั้นตั้งแต่ตอนเนี้ยเขาก็ซ้อมเต้นกันบ่อย
เออ
มันก็ต้องเกิดการ develop กันบ้าง
เออ
ซึ่งตอนเนี้ยคือคุณเอสเขาเป็น main dance แล้วครับ ไม่อยากไม่อยากจะโม้นิดนึง
ตอนเนี้ยโมแล้ว
โมแล้วด้วย
ไม่ทันแล้วตอนนี้คือมีโมแล้วเลย
แล้วบวกเพิ่มด้วย อ่ะจริงๆพี่เอสเป็นไงครับมันมันมันขนาดนั้นนะแขนขามันไปพร้อมกันไหม
ไม่ปกติเราไม่ขยับเลย
อ่า
ปกติเราไม่ขยับเลยขยับแค่ปากอย่างเดียวแต่ว่า แต่ว่าปกติแต่ว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเราขยับเยอะขึ้น
อ่า
คนก็เลยแบบเนี่ยพอน้องเห็นผมผมขยับเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยเซอร์ไพรส์แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อใช่ไหมเออไหว
L L เราทำไว้ถึงมากนะเราทำไว้นะพออันนี้
L L L เราแบบ อาเทียบว่าเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของวันนี้แล้วกัน
จริงเหรอ
เออ
คืออ๋อโอเค
ตอนนี้วิลเลียมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร
เราเราเก็บเป็นความลับกัน
เออเราลองให้คะแนน
เราไม่เราเบสกัน
อ่ะ
ไม่ต่างคือเอาจริงอ่ะคือต่างโชว์เดี่ยวอะสมมติแบบผมจะซ้อมใช่ไหมอ่ะเกสออกไปก่อน
เออให้ออกไปเลย
เม็ดต้องเม็ดคืน
เขาโกหกห่วงไง
แต่เราต้องโชว์คู่กันนะ
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์คู่กันครั้งแรก
เดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์ที่ สื่อมวลชนจับตามอง
แล้วเรา
สื่อมวลชนจับตามอง
เมื่อกี้ เมื่อกี้บอกว่าเพราะเขากลัวเราห่วงเขาแซ่บขนาดนั้นเหรอ
ยังไง
แซ่บจีเพราะบัตรเขาส่งมาแล้วเขาจะถอดเสื้อโชว์จะไม่ได้เหรอ summer
โอ้
ฉันมาทวงคำสัญญา
อุ้ย เอาแล้ว
ใช่
ไม่ชอบไม่ชอบการย้ำเลยอ่ะ
digital footprint digital footprint
ใช่นาทีที่สี่สิบแปดก่อนถึงนาทีที่ห้าสิบ
ไม่ผมจะโชว์นาทีนาทีที่ อ่ะคอนเริ่มห้าโมงใช่ไหมครับ จะโชว์ตอนประมาณเอ่อตีสอง
โอเค
ไม่เป็นไรน้องโชว์ที่สองพวกพี่ ไม่ติดสื่อมวลชนจับตามอง
อันนี้คือโชว์อันนี้คือโชว์เดี่ยวคือของจริงคือเดี่ยว คือไม่มีใครอยู่แล้วคือเดี่ยวเลย
บอกเลย
ที่สองอ่ะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะไอ้ที่เราเคยสัญญาไว้แล้วมันเป็นอีกแล้วว่า
ที่เราเคยให้คำสัญญาไว้
ไม่เขาเป็นคนไม่มีสัญญาอยู่แล้ว ผมบอกตรงนี้เลยว่า เขามีวินัยมาก
ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้
แต่บอกไปไม่ตรงคำถาม
ไม่แต่ว่าคือ ได้ใช่ไหมคะพอไหมคะ
มันมีใช่ไหมมันมีใช่ไหมเนี่ยคนกำลังจะกด live streaming บัตรเนี่ยรอ
มีโอกาสไหมอ่ะ
เออ
ผมบอกเลยว่าถ้าไม่กด live streaming คือพลาด
เอางี้ถามวิลเลียมมันอาจจะไม่เห็นภาพเพราะเราอาจจะดูแลดูตัวเองไม่ได้ยังไงคะแซ่บแค่ไหนอยากรู้มากแล้วตอนเนี้ย
คือ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
เออพูดถึงเลยเขาโชว์
ยังไงยังไงยังไงประวัติศาสตร์มันต้องจารึกยังไงต่อ
ใช่ ประวัติศาสตร์มันจะลึกว่าวันนี้วิลเลียมไลแคนทำอะไร
ไม่เพราะ
อ่ะทำไม
ไม่เพราะปกติอ่ะ
ก็ยังบอกไม่ได้ไง ยังไม่เริ่ม
ถ้าถอดเสื้อ
เออ
ถ้าล่าสุดจริงๆที่ถอดจริงๆก็คือตอนใน Tempo
อ่า
แล้วก็ห่างหายไปนาน
เออ
แล้วก็จะ
กดกันเนี่ย
กำลังจะ กำลังจะ รอลุ้นดีกว่า
เออเพราะใน tempo มันไม่ค่อยชัดไงอันนี้จะชัดไหม
อ่ะไม่ค่อยชัดเห็นของจริงใช่ไหมก็ดูในจอเอา
ไม่งั้นพี่ต้องย้ำว่าบัตรต้องรีบกดเลยเดี๋ยวจะได้เห็นชัด
ไม่งั้นคือถ้าไม่กดเนี่ย แพ้แน่นอน แพ้คนในฮอลล์แน่นอน เราจะเห็นหลังคนอื่นได้ยังไง ใช่
กดทางไหนกดทางไหน
กดทาง Thai Ticket Major นะครับผมตอนนี้บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับทั้งของทั้งสองวันเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ ใช่ก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทั้งคู่เลยครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้ ก็ใกล้ยังอ่ะ ใกล้แล้วก็เอ่อของแฟนๆที่อยู่ในฮอลล์ที่นี่
ครับผมทั้งคนที่มาได้และคนที่มาไม่ได้
ไม่ขอบคุณแฟนๆที่ฮอลล์ที่มันทำให้ฮอลโซเอา
มันโซเอาแบบเออรวดเร็ว
ใช่ขอบคุณ
อ๋อที่
มาก
ขอบคุณทุกคนที่แบบเออให้ความสนใจกันล้นหลามจนแบบบัตรโซเอาในเวลาที่เร็วมาก
ซ้อนเร็ว
แล้วก็ทั้งคนที่มาได้และมาไม่ได้นะครับผมก็รับรู้ถึงแรงกำลังใจ support ทั้งหมดนะครับผมทั้งแบบทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมมากจริงๆครับแบบว่าเออทุกครั้งที่แบบคือเราแทบไม่มีเวลาว่างเลยเราซ้อมอย่างเดียวเราแบบทุ่มเทมากๆเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เอ้ยเพื่อ fan con ครั้งนี้ครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสัญญาทำเต็มที่แน่นอน
ครับผม
แต่โมง
โอเคขอบโอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยว insert ก่อน